เหตุการณ์ที่ทหารเมียนมากว่า 200 นายขอลี้ภัยเข้ามายังฝั่งประเทศไทย กลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกจับตามองอย่างมากทั้งในเชิงความมั่นคง การเมืองระหว่างประเทศและผลกระทบต่อสังคมไทยในภาพรวม ข่าวนี้ไม่ใช่เพียงภาพของทหารที่ข้ามแดนมาพร้อมอาวุธหรือเครื่องแบบเท่านั้น แต่ยังสะท้อนความเปราะบางของสถานการณ์ภายในเมียนมา ความตึงเครียดตามแนวชายแดนและบทบาทของประเทศไทยในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่ต้องรับมือกับวิกฤตที่ซับซ้อนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาสถานการณ์ภายในเมียนมายังคงเต็มไปด้วยความรุนแรง การสู้รบระหว่างกองทัพรัฐบาลกับกลุ่มชาติพันธุ์และกองกำลังต่อต้านทวีความเข้มข้นมากขึ้น หลายพื้นที่กลายเป็นสมรภูมิอย่างแท้จริง จนทำให้ไม่เพียงแต่ประชาชนพลเรือนต้องอพยพหนีภัยสงคราม แต่แม้กระทั่งทหารบางส่วนของกองทัพเมียนมาเองก็ไม่อาจยืนหยัดอยู่ในพื้นที่ได้อีกต่อไป การที่ทหารจำนวนมากตัดสินใจข้ามแดนเข้ามาขอลี้ภัยในไทย จึงสะท้อนแรงกดดันอย่างหนักที่เกิดขึ้นในฝั่งเมียนมา และเป็นสัญญาณว่าความขัดแย้งได้ลุกลามจนกระทบโครงสร้างกำลังทหารโดยตรง สำหรับประเทศไทยเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เสียทีเดียว เพราะในอดีตเคยมีทั้งทหารและพลเรือนจากเมียนมาข้ามแดนเข้ามาแล้วหลายครั้ง แต่การที่ตัวเลขสูงถึง 200 นายในคราวเดียวย่อมทำให้หน่วยงานด้านความมั่นคงต้องเพิ่มระดับความระมัดระวังเป็นพิเศษ สิ่งแรกที่รัฐไทยต้องคำนึงถึงคือความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ชายแดน การควบคุมอาวุธ การแอร์ยกกำลัง การตรวจสอบตัวตน และการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุไม่พึงประสงค์ภายในประเทศ การจัดการทหารเมียนมาที่ขอลี้ภัยไม่ใช่แค่เรื่องของมนุษยธรรมเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับกฎหมายระหว่างประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไทยในฐานะประเทศที่ไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งโดยตรง ต้องวางตัวอย่างระมัดระวังการให้ที่พักพิงชั่วคราว การปลดอาวุธ และการดูแลตามหลักมนุษยธรรมเป็นสิ่งที่หลายฝ่ายคาดหวัง ขณะเดียวกันก็ต้องไม่กระทบความสัมพันธ์ทางการทูตกับรัฐบาลเมียนมา ซึ่งยังถือเป็นรัฐบาลที่ไทยต้องติดต่ออย่างเป็นทางการ ในมุมของข่าวและการนำเสนอของเนชั่นทันข่าวค่ำ ประเด็นนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาอย่างเข้มข้น โดยเน้นภาพรวมของสถานการณ์ชายแดน เสียงสะท้อนจากเจ้าหน้าที่ความมั่นคง และความกังวลของชาวบ้านในพื้นที่ การรายงานข่าวลักษณะนี้ช่วยให้สังคมไทยมองเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น ไม่ใช่เพียงภาพทหารที่ข้ามแดนแต่คือบริบททั้งหมดของความขัดแย้งที่กำลังดำเนินอยู่ การตั้งคำถามว่าทำไมทหารถึงต้องหนีออกมา และปลายทางของสถานการณ์จะเป็นอย่างไร คือสิ่งที่ผู้ชมจำนวนมากให้ความสนใจ หากมองในเชิงผลกระทบระยะสั้นไทยต้องแบกรับภาระด้านทรัพยากร ทั้งกำลังเจ้าหน้าที่งบประมาณและการบริหารจัดการพื้นที่พักพิงชั่วคราว แม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่งแต่หากสถานการณ์ในเมียนมายังไม่คลี่คลาย ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการอพยพซ้ำอีก ซึ่งจะเพิ่มแรงกดดันต่อรัฐไทยอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีประเด็นด้านความรู้สึกของประชาชนไทยบางส่วน ที่กังวลเรื่องความมั่นคงการแย่งงานหรือผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน ในอีกมุมหนึ่งเหตุการณ์นี้ก็สะท้อนบทบาทของไทยในเวทีภูมิภาค ไทยถูกจับตามองว่าเลือกจะยืนอยู่ตรงไหน ระหว่างการรักษาความเป็นกลางการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการคำนึงถึงผลประโยชน์แห่งชาติ การตัดสินใจทุกอย่างล้วนมีผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศ ไม่เพียงในสายตาของเมียนมาแต่รวมถึงอาเซียนและประชาคมโลกด้วย สิ่งที่น่าสนใจคือการวิเคราะห์เชิงลึกกว่า การที่ทหารเมียนมาบางส่วนเลือกขอลี้ภัย แทนที่จะถอยร่นหรือสู้ต่อแสดงถึงอะไรบ้างบางมุมมองมองว่านี่คือสัญญาณของขวัญกำลังใจที่ถดถอย บางฝ่ายมองว่าเป็นผลจากการถูกกดดันจากหลายทิศทาง ทั้งการโจมตีจากฝ่ายต่อต้านและแรงต่อต้านจากประชาชนภายในประเทศ ซึ่งทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นว่าสงครามในเมียนมาไม่ได้เป็นเพียงการสู้รบทางทหาร แต่เป็นสงครามที่เกี่ยวข้องกับความชอบธรรมและการยอมรับจากสังคม ในด้านสื่อมวลชนการนำเสนอข่าวลักษณะนี้ต้องเดินบนเส้นบางๆระหว่างการรายงานข้อเท็จจริงกับการไม่สร้างความตื่นตระหนก การเลือกใช้ถ้อยคำภาพและการวิเคราะห์มีผลต่อทัศนคติของสังคมอย่างมาก เนชั่นทันข่าวค่ำพยายามชี้ให้เห็นทั้งข้อเท็จจริงในพื้นที่ และมุมมองของผู้เชี่ยวชาญเพื่อให้ผู้ชมสามารถตัดสินใจและทำความเข้าใจสถานการณ์ได้อย่างรอบด้าน เมื่อมองไปข้างหน้าคำถามสำคัญคือหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับทหารเมียนมากลุ่มนี้ พวกเขาจะถูกส่งกลับหรือไม่จะถูกกักตัวชั่วคราวนานแค่ไหน และสถานการณ์ชายแดนจะสงบลงหรือทวีความตึงเครียดมากขึ้น ทุกคำถามยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือไทยจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา สำหรับประชาชนทั่วไปข่าวนี้อาจดูไกลตัวแต่ในความเป็นจริงแล้วผลกระทบอาจแผ่ขยายมาถึงเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและความมั่นคงในภาพรวมหากสถานการณ์ชายแดนตึงเครียดขึ้น การค้าชายแดนย่อมได้รับผลกระทบ ชุมชนในพื้นที่อาจเผชิญความไม่แน่นอน และรัฐบาลต้องใช้ทรัพยากรมากขึ้นในการดูแลความสงบเรียบร้อย ท้ายที่สุดเหตุการณ์ทหารเมียนมา 200 นายขอลี้ภัยเข้าฝั่งไทยไม่ใช่แค่ข่าวด่วนที่ผ่านไปวันต่อวัน แต่เป็นภาพสะท้อนของวิกฤตระดับภูมิภาคที่ยังไม่มีทีท่าจะจบง่ายๆ มันเป็นบททดสอบทั้งด้านมนุษยธรรม การทูตและความมั่นคงของประเทศไทย การติดตามข่าวอย่างมีสติทำความเข้าใจบริบทอย่างรอบด้าน และไม่ตกเป็นเหยื่อของความตื่นตระหนก คือสิ่งที่สังคมไทยควรให้ความสำคัญในช่วงเวลานี้ เพราะทุกการตัดสินใจและทุกท่าที อาจส่งผลต่อทิศทางของประเทศในระยะยาวอย่างที่หลายคอ